ให้เข้าใจ จากการที่ไม่เข้าใจ ให้รู้ความจริงจากการที่ไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้นต้องละเอียดทุกคำค่ะ ไตร่ตรองจนกระทั่งมีความเข้าใจลึกซึ้งขึ้น พอได้ยินอีกก็ยิ่งเพิ่มความลึกซึ้งขึ้น นี่ขั้นฟัง จริงหรือเปล่า เริ่มรู้ความหมายของปริยัติ คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่สำหรับจำ แต่สำหรับเข้าใจ โดยรอบทุกประการ เพราะฉะนั้นต้องละเอียดทุกคำค่ะ คำว่าปฏิปฏิเราก็พูดมาแล้วหลายครั้งนะคะ ฟังอีกครั้งก็ได้ค่ะ เชิญคุณคำปัน อาจจะข้ามไปปฏิบัติ เพราะแปลผิด ไปคิดว่าปฏิบัติคือทำ ในภาษาไทยเรานะคะ ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ แต่ปฏิปฏิเป็นภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาไทย เพราะฉะนั้นถ้า ปฏิแปลว่าถึง รวมแล้วก็คือถึงเฉพาะ เข้าใจไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ความหมายด้วย ถึงอะไรล่ะคะ แล้วก็เฉพาะอะไรด้วย เราพูดเรื่องเห็นใช่ไหมคะ เห็นเกิด ถึงเฉพาะเห็น ที่เกิดหรือยัง มิฉะนั้นแล้วก็เกิดดับสืบต่อเร็วสุดที่จะประมาณได้เหมือนเดิม ไม่มีความรู้ความเข้าใจสักนิดหนึ่งในแต่ละธรรมะซึ่งเกิดดับสืบต่อกัน แล้วก็หลงทาง คิดว่าปฏิบัติ แต่ความจริง ปฏิปฏิไม่ใช่ อริยสัจจะที่หนึ่ง เพราะอริยสัจจะที่หนึ่งต้องฟังเข้าใจละเอียดรอบคอบลึกซึ้ง จึงสามารถจะเป็นปัจจัยให้ปฏิปฏิเกิดได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าอะไรปฏิปฏิ จากการฟังปริยัติไม่มี คิดเอง แล้วจะถูกต้องไหม เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะที่ละเอียดอย่างยิ่ง ลองคิดดูนะคะ ไม่ซ้ำกันเลยสักขณะเดียวในสังสารวัฏ จะหลากหลายสักแค่ไหน เพราะฉะนั้นแค่ได้ยินว่าธรรมะธาตุรู้ นามธรรม ธาตุไปรู้เป็นรูปธรรม และปฏิบัติยังไงถึงอะไร เห็นไหมคะ ก็ประมาทอย่างยิ่งที่จะปฏิปติคิดเอง แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ เราพูดถึงเห็น เห็นมีจริงไหม ถึงตรงเห็นโดยที่ไม่มีอย่างอื่นหรือยัง เฉพาะลึกซึ้งขึ้น พอได้ยินอีก ก็ยิ่งเพิ่มความลึกซึ้งขึ้น นี่ขั้นฟัง จริงหรือเปล่า เริ่มรู้ความหมายของปริยัติ คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่สำหรับจำ แต่สำหรับเข้าใจ โดยรอบทุกประการ ลึกซึ้งอย่างยิ่งต้องรู้ด้วย ถ้าไม่รู้ว่าลึกซึ้งไม่สนใจเลยค่ะ จะข้ามไปปฏิบัติ เพราะแปลผิด ไปคิดว่าปฏิบัติคือทำ ในภาษาไทยเรานะคะ ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ แต่ปฏิปฏิเป็นภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราเผลอ พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติตรงไหม
ไม่ต้อง
ให้เข้าใจ จากการที่ไม่เข้าใจให้รู้ความจริงจากการที่ไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้นต้องละเอียดทุกคำค่ะคำว่าปฏิปฏิเราก็พูดมาแล้วหลายครั้งนะคะฟังอีกครั้งก็ได้ค่ะเชิญคุณคำปัน
ครับก็กราบเท้าท่านอาจารย์นะครับ คำว่าปฏิปติในภาษาบาลีนะครับมาจากคำว่าปฏิบทหน้านะครับที่แปลว่าเฉพาะปฏิคำหลังนี่ครับแปลว่าถึงเมื่อรวมกันนะครับเป็นปฏิปติจึงมีความหมายว่าถึงเฉพาะ นี่คือคำแปลนะครับแต่ไม่พอแน่นอนครับท่านอาจารย์ครับก็ต้องฟังต่อไปอีกว่าอะไรที่ถึงเฉพาะถึงเฉพาะอะไรแล้วเหตุอะไรที่จะทำให้ถึงเฉพาะ ในความเป็นจริงของปฏิปติครับท่านอาจารย์ครับ
ได้ยินคำว่าปฏิบัติ เริ่มเข้าใจความหมาย จากภาษาบาลีนะคะปฏิเฉพาะ ปฏิแปลว่าถึงรวมแล้วก็คือถึงเฉพาะเข้าใจไหมคะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นต้องรู้ความหมายด้วยถึงอะไรล่ะคะแล้วก็เฉพาะอะไรด้วย เราพูดเรื่องเห็นใช่ไหมคะ เห็นเกิด ถึงเฉพาะเห็น ที่เกิดหรือยัง มิฉะนั้นแล้วก็เกิดดับสืบต่อเร็วสุดที่จะประมาณได้เหมือนเดิมไม่มีความรู้ความเข้าใจสักนิดหนึ่งในแต่ละธรรมะซึ่งเกิดดับสืบต่อกัน แล้วก็หลงทาง คิดว่าปฏิบัติ แต่ความจริง ปฏิปติไม่ใช่ อริยสัจจะที่หนึ่ง เพราะอริยสัจจะที่หนึ่งต้องฟังเข้าใจละเอียดรอบคอบลึกซึ้ง จึงสามารถจะเป็นปัจจัยให้ปฏิปติเกิดได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ว่าอะไรปฏิปติ จากการฟังปริยัติไม่มีคิดเอง แล้วจะถูกต้องไหม เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะที่ละเอียดอย่างยิ่ง ลองคิดดูนะคะไม่ซ้ำกันเลยสักขณะเดียวในสังสารวัฏ จะหลากหลายสักแค่ไหนเพราะฉะนั้นแค่ได้ยินว่าธรรมะธาตุรู้ นามธรรม ธาตุไปรู้เป็นรูปธรรมและปฏิบัติยังไงถึงอะไรเห็นไหมคะก็ประมาทอย่างยิ่งที่จะปฏิปติคิดเอง แต่เดี๋ยวนี้ค่ะเราพูดถึงเห็นเห็นมีจริงไหม ถึงตรงเห็นโดยที่ไม่มีอย่างอื่นหรือยัง เฉพาะเห็นไหมคะเฉพาะเห็นก็ต้องเฉพาะเห็น ถ้าเฉพาะเห็นแล้วจะมีอย่างอื่นเจือปนได้ไหม นี่คือความละเอียด ว่าจริงๆแล้วที่ปฏิบัติเนี่ยยังไม่รู้เลยนะคะว่าถึงเฉพาะ จริงๆคือหนึ่ง และต้องเป็นปัญญาที่รู้ด้วยว่าอะไร ถ้าอย่างนั้นถึงเฉพาะก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้ว่าอะไรที่ถึงเฉพาะและถึงเฉพาะอะไรแต่นี่ต้องมีความเข้าใจว่าปัญญาเป็นความเข้าใจถูกแต่ความเข้าใจถูก ขณะนั้น เข้าใจ แต่ต้องมีสภาพธรรมะที่ถึงเฉพาะสิ่งที่ปัญญาเข้าใจ เห็นไหมคะ ปัญญาเข้าใจ ปัญญาเห็นถูก แต่ต้องมีสิ่งที่ถึงเฉพาะสิ่งที่ปัญญาเห็นถูกและเข้าใจ พระองค์ตรัสสภาพธรรมะอื่นตามลำดับทีละเล็กทีละน้อย อกุศลธรรมมีอะไรบ้าง กุศลธรรมมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นกุศลธรรม เกิดยาก ต้องอาศัย กุศลหลายประการ ปรุงแต่งให้เกิดเป็นกุศลสักหนึ่งขณะ แต่อกุศลเกิดง่าย ไม่ต้องมากปานนั้นนะคะ เพียงแค่ไม่รู้อย่างเดียว ก็นำมาเยอะละ ความสำคัญตน ความริษยา สารพัดอย่าง แต่ก็น้อยกว่า สภาพธรรมะกว่าจะเป็นกุศลได้ ไม่ใช่มีเพียงกุศลธรรม หนึ่งอย่าง ต้องอาศัยกัน อย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่คะ ไม่ต้องเป็นจำนวนก็ได้ แต่ต้องมากกว่าหนึ่ง มากกว่าสิบ เห็นไหมคะ นี่ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงใครจะรู้ ไม่มีการรู้ความจริงได้เลย มืดสนิท ด้วยความไม่รู้ทั้งๆที่สว่าง แต่สภาพธรรมะไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง ถ้าปรากฏตามความเป็นจริง สว่างหนึ่งขณะ ได้ยินมืด ในความมืดก็ได้ยิน กลิ่น ได้กลิ่นก็มืด ลิ้มรสก็มืด กระทบสัมผัสก็มืด คิดนึกก็มืด อยู่ในโลกของความมืดใช่ไหม ก็ไม่รู้ เพราะสภาพธรรมะไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พูดว่าเราไม่รู้ระดับไหนเนี่ย เราก็ประมาทมากเลย ฟังไม่กี่คำรู้แล้ว รู้จักพระพุทธเจ้าแล้ว เข้าใจแล้ว ต่อไปอีกสิ เรื่องนั้นว่ายังไง เรื่องนี้ว่ายังไง แต่หารู้ความจริงไม่ ว่าความจริงแท้คือไม่มีอะไรเลย นอกจากธรรมะที่มีปัจจัยเกิดและดับ เกิดแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ต่อไปนะคะ แค่มีปัจจัยเกิดและดับเท่านั้นเองค่ะ กลับมาอีกไม่ได้เลยสักอย่าง นี่คือตรงกันข้ามกับอัตตา จึงเป็นอนัตตา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะทั้งปวง เป็นอนัตตา เว้นได้ไหม
ไม่ได้
เว้นก็คือไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์ไม่ได้ตรัสอย่างนี้ พระองค์ตรัสเพราะตรัสรู้ว่าทุกอย่างที่มีจริงเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เที่ยงที่จะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เลย เพียงแค่มีปัจจัยเกิด ปัจจัยทำให้เกิดก็เกิดแล้วก็ต้องดับ ปัจจัยมีเท่านั้นเอง คือทำให้เกิด เมื่อเกิดแล้วก็ต้องดับ แล้วกว่าจะได้พบคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าชาตินี้มีโอกาสได้ยินได้ฟัง แล้วเพิกเฉยผ่านไป ชาติหน้าก็เหมือนอย่างนี้แหละ ได้ยินแล้วก็เพิกเฉยผ่านไป แต่ว่าเพราะสะสมประโยชน์ที่จะเกิดจากการรู้ ไม่ใช่ปล่อยให้ไม่รู้ต่อไป ต้องไม่รู้ต่อไปแน่ๆ ถ้าไม่รู้ขึ้น และความไม่รู้นั้นจะมากแค่ไหน และจะออกจากสังสารวัฏได้ไหม จมลึกลงไปทุกที มืดยิ่งกว่า
อาจารย์ขาอย่างนี้ก็ขณะที่ขณะแรกก็คือเป็นอพยากตะธรรม
แล้วจะลืมไหม
ต้องไปฟังอีกค่ะ
ไม่ใช่ให้ตอบได้
ค่ะค่ะไม่ใช่เมื่อกี้นี้หนูเข้าใจที่ท่านอาจารย์อธิบายอะค่ะ
คำถามทุกคำถาม คำถามทุกคำถามไม่ใช่ให้ตอบได้ บางคนไม่ยอมตอบกลัวจะผิด บางคนพยายามจะตอบให้ถูก แต่นั้นไม่ได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นประโยชน์ไม่มีเลยนะคะ ถ้าเราจะเป็นแบบนั้น ประโยชน์สูงสุดคือตลอดชีวิตที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้ยินคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีทางที่จะจากโลกนี้ไปด้วยความเข้าใจว่าทั้งชีวิตเนี่ยคืออะไร แค่เกิดมาเห็นได้ยินได้กลิ่น ลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึก ใช่ไหม ตั้งแต่เกิดมาทุกวันทุกขณะ เพียงเท่านี้เองแล้วก็ลืม เมื่อวานนี้ลืมหมดแล้ว เมื่อกี้นี้นะคะ ลืมแล้ว ไม่ต้องไกลถึงเมื่อวานนี้หรอก เห็นไหมคะความละเอียดความลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นการฟังไม่ใช่รีบร้อน อยากจะรู้คำนั้นรู้คำนี้ แต่ว่าต้องเริ่มเข้าใจความจริง ตั้งแต่ต้น เรากำลังพูดถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นทุกคำที่ทำให้เข้าใจความจริงมั่นคงขึ้น จะค่อยๆละความไม่รู้ และความเห็นผิดที่ยึดถือว่ามีเราเดี๋ยวนี้ที่เห็น เราเดี๋ยวนี้ที่จำ เราเดี๋ยวนี้ที่คิด ค่อยๆฟัง ปัญญาค่อยๆเริ่มเกิด อย่าลืมนะคะ พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีนานเท่าไหร่ ได้ฟังธรรมะจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากี่พระองค์ แม้ได้รับคำพยากรณ์ว่าจะได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่เดี๋ยวนั้นที่ได้รับคำพยากรณ์ แต่อีกสี่อสงไขยแสนกัปจะรู้ความจริงอย่างที่เรากำลังได้ฟัง คุณค่ามหาศาลแค่ไหน แล้วเราจะรีบร้อนไปบรรลุกัน หรือคิดว่าบรรลุแล้วเนี่ยก็คิดดูนะคะ บรรลุอะไรไม่ทราบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีสิ่งที่กำลังปรากฏ ได้ยินแล้วว่าไม่ใช่เราที่เห็น ไม่ใช่เราที่จำ แต่ทำยังไงล่ะ ถึงจะรู้ได้จริงๆว่าไม่ใช่เรา และถ้าไม่เกิดไม่มี แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ขณะที่ธรรมะใดก็ตามที่เดี๋ยวนี้ปรากฏ ขณะนั้นต้องเกิดแล้วดับทันที ลึกซึ้งแค่ไหน เพื่อที่จะได้รู้จักตัวเองตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เรื่องนี้ฟังแล้ว ชาดกเรื่องนี้ ธาตุอายตนะปฏิจจสมุปบาทะฟังมาหมด แต่เดี๋ยวนี้อะไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดถึงคำตอบ ไม่ต้องไปคิดถึงอะไรหมดนะคะ แต่เป็นผู้ที่จริงใจ สัจจะตรงต่อความเป็นจริงว่ากำลังพูดถึงสิ่งที่กำลังมี แต่ความเข้าใจยังไม่ถึงระดับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประจักษ์แจ้งและทรงแสดง แต่เมื่อมีจริงเข้าใจขึ้นเป็นหนทางเดียว พระอาจารย์เริ่มรู้ว่าหนทางที่เป็นอริยสัจธรรมมีสี่ มรรคสัจจะเป็นหนทางที่สี่ คือเดี๋ยวนี้ ที่กำลังเริ่มเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยนะคะ
อืม
จนกว่าจะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นตามลำดับขั้น เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจธรรมไว้สามรอบ ไม่ได้บอกให้ใครไปนั่งปฏิบัติเลย รอบที่หนึ่งพูดถึงอริยสัจธรรมต้องตรง ธรรมะคืออะไร สัจจะคืออะไร อริยะคืออะไร และแต่ละข้อคืออะไร ไม่ใช่ข้ามไปเลยนะคะ พอฟังได้ก็พระพุทธเจ้าให้เจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่เลยค่ะ สี่สิบห้าพรรษาให้เกิดความเห็นถูกตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นขณะนี้เป็นคนนั่งอยู่ที่นี้เห็นถูกหรือเห็นผิด
ผิดค่ะ
แต่ยังละเอียดกว่านั้นอีกนะคะขณะผิดต้องเป็นขณะผิด ขณะที่ไม่ได้เห็นผิดมีก็ต้องตรงว่าขณะไหนไม่เห็นผิดเนี่ยค่ะจะประมาทคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยังไงเพราะฉะนั้นผู้ที่จะได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องมีความเข้าใจตั้งแต่เบื้องต้น ความลึกซึ้งของธรรมะทั้งๆที่กำลังปรากฏ ไม่รู้เลยทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นความจริงแต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ปรากฏอย่างนั้นเลยแต่ค่อยๆเข้าใจว่าความจริงเปลี่ยนไม่ได้ความจริงคือเดี๋ยวนี้ทุกขณะเกิดดับเร็วสุดที่จะประมาณได้แล้วก็ไม่รู้แต่ละหนึ่งขณะที่เร็วสุดที่จะประมาณได้เพราะฉะนั้นความไม่รู้มากมายมหาศาลแค่ไหน
ค่ะ
ไม่ประมาทเลยนะคะฟังเพื่อเข้าใจ
ค่ะ
ค่อยๆเข้าใจแล้วก็ตรงต่อความจริงที่ได้เข้าใจ เรากำลังพูดถึงธรรมะที่มีจริงที่เป็นธรรมะที่เป็นธาตุรู้กับธรรมะที่เกิดแล้วไม่รู้ต่างกันเป็นนามธรรมและรูปธรรมแค่นี้ค่ะเพียงออกไปจากห้องนี้ใครคิดถึงบ้าง กำลังนั่งอยู่ที่นี่ ใครคิดถึงบ้าง เพราะว่านะคะการฟังเนี่ย ไม่เหมือนกัน บางคนมีเสียงได้ยินแล้วก็คิดถึงเรื่องอื่น จริงไหม ตรงตามความเป็นจริงไม่ได้ฟังตลอด เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมะทั้งหมดแต่เป็นธรรมะที่เป็นกุศลธรรมหรืออกุศลธรรมที่จะเป็นเหตุที่จะให้ผลเกิดขึ้นขณะแรกคือเกิดเพื่อผลต่อไปคือเห็นเลือกไม่ได้ว่าจะเห็นอะไรได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเป็นผลของกรรม เท่านั้น นอกจากนั้นไม่ใช่ผลของกรรมละ พอเห็นชอบไหมคะ ไม่ใช่ผลของกรรมที่ชอบแต่ผลของกรรมให้เห็น แต่ความชอบได้สะสมมาเนิ่นนานในสังสารวัฏพร้อมที่จะเกิดทันทีเมื่อถึงเวลาเพราะฉะนั้นยังไม่เห็นก็ไม่ชอบใช่ไหมแต่พอเห็นแล้วชอบเลยเร็วปานนั้นสิ่งที่สะสมอยู่ในจิตนั่นคือความประพฤติเป็นไปของจิตที่เป็นศีล
อืม
เริ่มเข้าใจศีลหรือยังคะ ละเอียดกว่าศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลร้อยห้าสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความละเอียดอย่างยิ่งทุกประการในสี่สิบห้าพรรษาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พอพูดถึงศีลถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะเลยแล้วก็บอกกันต่อๆกันไป ศีลที่เป็นกุศลก็มีอกุศลก็มีห้าก็มีแปดก็มีสิบก็มีแล้วได้ประโยชน์อะไร คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำต้องเริ่มต้นที่พื้นฐานแต่ละคำ ไม่คิดเองแต่ไตร่ตรองและขณะนี้เป็นขณะที่ไตร่ตรองและธรรมะกุศลธรรมาธรรมะที่เป็นกุศลอกุศลธรรมาธรรมะที่เป็นอกุศลกุศลและอกุศลเป็นศีลหรือเปล่า ต้องสอดคล้องกันหมดนะคะไม่ใช่ว่าพอได้ยินคำว่ากุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมก็เข้าใจแล้วพอพูดถึงกุศลศีลอกุศลศีลอัพยากตศีลยังไม่ครบนะคะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจธรรมะที่เป็นกุศลและอกุศล แล้วก็เข้าใจไหมว่าที่ได้ยินเนี่ยเป็นธรรมะอะไรไม่ใช่ว่าเป็นศีลอะไรแต่เป็นธรรมะอะไร เห็นไหมคะไม่ได้คิดไตร่ตรองและจะเข้าใจมั่นคงไหมด้วยเหตุนี้นะคะธรรมะสำหรับที่จะตรงต่อการที่จะรู้ว่าเพียงเข้าใจคำแปลหรือความหมายไม่ใช่จุดประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไปจำคำและความหมายแต่ให้รู้สิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ทุกขณะตั้งแต่เริ่มฟังให้มีความค่อยๆเข้าใจว่าเป็นธรรมะจนกว่าธรรมะแต่ละหนึ่งจะปรากฏให้รู้จริงๆว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ประโยชน์ไหมคะที่จะต้องเริ่มต้นในการเห็นความลึกซึ้งอย่างยิ่งความละเอียดอย่างยิ่งแล้วไม่ประมาท ทุกวันนี้ค่ะเราคิดแต่เรื่องที่เราเคยผ่านมาใช่ไหมคะ แต่ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านหูผ่านใจเมื่อไหร่จะเริ่มคิดถึงคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้ฟังวันนี้ เหตุพอไหมคะกับนานแสนนานมาแล้วคิดเรื่องแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ว่ายังไม่คิดถึงชาติต่อไปได้เพราะเหตุว่ายังไม่เกิดขึ้นแต่ที่แล้วมาตั้งแต่เด็กจำได้ใช่ไหม ตอนเด็กทำอะไรบ้างสนุกสนานมาก จะคิดหรือว่าจะนั่งตรงนี้ แล้วได้ยินคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งไม่ได้ยินกันทุกคนนะคะบางคนได้ฟังแล้วก็ผ่านไปไม่สนใจเลยสนใจมีจริงไหมเป็นธรรมะหรือเปล่าทั้งหมดทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะแต่ยังไม่พอค่ะยังต้องรู้ว่าธรรมะอะไรเพราะแต่ละธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง แม้แต่ธรรมะกับศีล หมดสงสัยหรือยังคะ หรือว่าได้ยินละเริ่มรู้นะความต่างของกุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมกับกุศลศีลอกุศลศีลอัพยากตศีลเพราะถามเรื่องศีลไม่อยากจะให้ได้ฟังแค่คำตอบ แต่ว่าไม่มีความเข้าใจอะไรเลย แต่ถ้ามีความเข้าใจตั้งแต่ต้นนะคะไม่ว่าจะได้ยินคำว่าศีลคำว่าสมาธิคำว่าปัญญาคำว่าวิปัสสนาคำว่าปริยัติปฏิปฏิปฏิเวทะหรืออะไรสามารถจะเข้าใจจริงๆทีละคำเพราะเป็นขณะนี้ทั้งหมด ปริยัติคืออะไรคะ ปฏิปติคืออะไรปฏิเวทะคืออะไรอริยสัจธรรมรอบที่หนึ่ง คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำต้องไตร่ตรองจนเข้าใจอย่าไปจำและตอบไม่มีประโยชน์เลยค่ะเสียเวลาด้วย เรื่องจำเยอะมากแต่ไม่เข้าใจเลยแต่พยายามตอบให้ตรงเท่าที่จำและจะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของการฟังธรรมะ ฟังธรรมะเพื่อละความไม่รู้ ลืมหรือยัง หรือว่าฟังเพราะอยากรู้ ไม่รู้อะไรไม่ว่าหรอกขอให้ได้รู้คำนี้ก็แล้วกันคือคำว่าศีลอย่างนั้นหรือ หรือว่าต้องเริ่มต้นจริงๆค่ะแต่ละคำเนี่ยไม่ประมาทแล้วก็อย่าผ่านไป เห็นเขาโกรธ ธรรมะหรือเปล่าหรือเป็นคนนั้นแหละ แต่ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนะคะไม่มีใครเลย เพราะฉะนั้นความโกรธมีจริง เป็นของคนโกรธที่กำลังโกรธเพราะเกิดกับบุคคลนั้นแล้วเราล่ะฟังแล้วโกรธหรือเปล่า ถ้าฟังแล้วโกรธ อะไรทำให้โกรธไม่ใช่เขา แน่นอนเราเองสะสมมา ที่จะไม่เข้าใจความจริงจึงโกรธ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจธรรมะขึ้นนะคะ ทุกอย่างเป็นธรรมะหมดทุกอย่างเป็นธรรมะหมดตรงกันข้ามกับที่เคยคิดว่าเป็นคนโน้นคนนี้เป็นโน้นเป็นนี่เป็นนั่น เพราะฉะนั้นการเข้าใจการอภัยกับความโกรธ อย่างไหนจะดีกว่ากัน
ความเข้าใจค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจคนที่กำลังโกรธว่าเขากำลังโกรธ แล้วเราทำไมจะไปโกรธล่ะ ก็เขากำลังโกรธนะดีไหมล่ะที่โกรธนะฟังเสียงซิ ฟังคำซิ ดูกริยาท่าทางซิ ดีไหม เดือดร้อนก็ไม่รู้ว่ากำลังเดือดร้อนอย่างแรง เพราะความโกรธอย่างแรง แสดงอาการออกมาได้ ทั้งทางกายหรือทางวาจา ชัดเจนว่าเป็นธรรมะ แต่เมื่อไม่รู้นะคะ ก็โกรธ แต่ความจริง น่าสงสาร น่าช่วยเหลือ น่าเห็นใจ น่าอภัยมาก เพราะเขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประโยชน์มหาศาลอย่างยิ่ง เพราะถ้าขณะนั้นโกรธ เพิ่มความโกรธขึ้นไปอีก เมื่อไหร่จะหมด แต่ว่าถ้าเริ่มรู้ความจริงนะคะ เห็นใจ เข้าใจ เข้าโกรธ แต่เราไม่โกรธจบ ไม่มีเรื่องต่อไป ไม่เดือดร้อน และก็ยังเป็นประโยชน์ทั้งเขาและเราด้วย ถ้าเราแสดงอาการโต้ตอบนะคะ เรื่องใหญ่โตมากมาย แต่ว่าถ้าเราจบ เพราะจบจริงๆ ยังจะไปต่อทำไม ใช่ไหมคะ โกรธแล้วโกรธก็จบอะ ดับแล้ว ยังจะไปต่ออีกเหรอ เนี่ยค่ะเป็นสิ่งซึ่งพระธรรมทั้งหมดนะคะ อนุเคราะห์เกื้อกูล เมื่อมีความเข้าใจตามลำดับ กายวาจาเปลี่ยน